สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็แกว่งในกรอบแคบเพื่อรอปัจจัยเสริมค่ะใน เปิดตลาดนะคะ ราคาทองคำมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมานะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อคืนวานนี้นะคะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างดีค่ะ ก็ทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็กดดันต่อราคาทองคำนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การที่ยังมีการคาดการณ์ถึงว่าธนาคารกลางต่างๆ จะมีการผ่อนคลายมาตรการทางการเงินนะคะ โดยหลังจากที่ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนปรับตัวร่วงลงไปนะคะ ก็จะเป็นแรงเสริมทำให้ทางธนาคารกลางเนี่ยมีการออกมาตรการ ผ่อนคลายทางการเงินเพื่อมาช่วยเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งก็เป็นแรงหนุนต่อราคาทองคำนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่สามารถทำให้การปรับขึ้นของราคาทองคำนะคะ ปรับตัวขึ้นได้อย่างค่อนข้างมากค่ะ เนื่องจากนักลงทุนนะคะ ยังมีการชะลอการลงทุนก่อนที่จะมีการประชุมเฟดในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ แม้ว่าจะเริ่มชะลอการขายแล้วก็ตามนะคะ แต่การขายอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ความเชื่อมั่นของตลาดเนี่ยลดลงนะคะ ทีนี้ในคืนวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วก็รายงานการทดสอบนะคะ ความอยู่รอดของธนาคารพาณิชย์ค่ะ ก็ต้องดูว่าจะมีผลต่อราคาทองคำอย่างไรนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยดูเหมือนค่อนข้างมีค่ะ ได้แก่ดัชนีราคาผู้บริโภคดูเหมือนจะปรับตัวขึ้น ซึ่งอาจจะกดดันต่อราคาทองคำนะคะ ในขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวนี้เองจะอาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคก็จะเห็นว่าราคาทองคำแม้ว่าจะปรับตัวขึ้นได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วง sideway down นะคะ ในระยะสั้น เห็นจากเส้นสีม่วงนี้นะคะ ซึ่งยังเป็นกรอบการปรับตัวลดลงอยู่ ทีนี้ก็มีฐานรับนะคะ ตรงเส้นสีเขียวนี้ก็คือกรอบเนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวในช่วงกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก่อนในช่วงแรกก็คือบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ดูว่าจะสามารถทะลุด้านใด แต่คาดการณ์ว่าแนวโน้มในการปรับตัว ลดลงนะคะ ยังมีมากกว่าเนื่องจากตัว indicator ยังส่งสัญญาณลบนะคะ ดังนั้นการปรับตัวขึ้นไปนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะถูกเละเทขายออกมาเป็นระลอกนะคะ โดยวันนี้ให้แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ขณะที่แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ